ข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าแม่นางทั้งสองคนนี้จะมาที่สนามรบแห่งนี้ภายในเวลาสองวันก่อนที่ข้าจะมาสนามรบข้าอุตส่าห์ตั้งใจบอกให้นางทั้งสองคนคิดถึงข้อดีข้อเสียว่าการมามันเป็นเช่นไร แต่ว่าพวกนางก็ยังมาถึงที่นี่ก่อนข้าอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย อาอาสามท่านเมื่อไหร่จะมาถึงที่นี่กันฮึมไม่ต้องมองแบบนั้นเลย มันเปล่าประโยชน์ที่จะมองพวกเราแบบนั้น พวกเราได้เตรียมตัวและถามทางคนอื่นๆมาหมดแล้ว และพวกเราก็เลยมารอเจ้าอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ เจ้าออกมาจากรถม้านั่นซะ เสี่ยวยี่และข้าจะเข้าไปอยู่ในนั้นแทน เจ้าสามารถขี่ม้าไปได้ นั่นมันคงไม่เป็นปัญหากับเจ้ามากมายใช่ไหม อ่านี่พี่สะใภ้แล้วก็แม่นางตูกูฟังข้านะ อ่าพี่ม่อเซี่ยท่านไม่ดีใจอย่างนั้นหรือที่ได้เห็นพวกข้า ไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้คาดคิดหรอกหรือว่าข้าจะมาอยู่ที่นี่กันนะ ท่านไม่ต้องการกอดข้าอย่างนั้นหรือ อ่าข้ารู้ข้าเข้าใจชัดเจนเลยว่าท่านรู้สึกตกใจ หาตกใจอย่างนั้นเหรอ อ๋อปวดหัวซะมากกว่า นี่พี่สะใภ้แม่นางตูกู ท่านฟังข้านะ อย่างไรก็ตามการที่จะเดินทางไปที่ป่าเถียนฟานั้น มันอันตรายและโหดร้ายเป็นอย่างมาก พวกท่านทั้งสองก็เป็นหญิงโสดที่สวยงาม ดังนั้นข้าคิดว่าการเดินทางในครั้งนี้มันคงไม่เหมาะสมกับพวกท่านทั้งสองคน ข้าจะให้คนบางคนไปส่งท่านกลับที่เมืองเทียนเซียง ก็ลองดูสิ ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าใครจะกล้าส่งข้ากลับไป นี่พี่ม่อเซี่ย ท่านนี่มันช่างเป็นคนที่ไร้หัวใจจริงๆ ท่านจะส่งพวกข้ากลับไปที่นั่นจริงๆอย่างนั้นเหรอ พวกเราอุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่เชียวนะ และระหว่างเดินทางกลับไปยังเมืองหลวงเทียนเซียงมันก็ห่างไกลตั้งห้าร้อยกิโลเมตร ระยะทางไกลขนาดนั้น ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราท่านจะไม่เสียใจอย่างนั้นหรือ หนทางมันต้องอันตรายอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าไม่ต้องมาร้องไห้ต่อหน้าข้าเลย ไม่ต้องตามข้ามาด้วย มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ บอกข้าสิว่าเจ้าสามารถทำอะไรที่นี่ได้ เจ้าสามารถมีประโยชน์อันใดในการเดินทางครั้งนี้ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาจริงๆ และเจ้าต้องฆ่าใครสักคน เจ้าจะกล้าฆ่าหรือไม่ เสี่ยวยี่ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก ชายคนนี้เขาจืดจาง ยืดชืดไร้หัวใจ ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่ใช่ว่าพวกเราก็เดินทางมาด้วยตัวของพวกเราเองตั้งร้อยกว่ากิโลเมตรจนถึงที่นี่หรอกงั้นหรือ พวกเราก็มีมือมีขาเหมือนกัน ดังนั้นพวกเราก็จะไปที่ป่าเทียนฟ้าด้วยตัวของพวกเราเองได้ นั่นสิจริงด้วย ท่านมัวแต่เก๊กอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะเก๊กทำไม อ่า พวกเราสามารถไปด้วยตัวของพวกเราเองได้ และท่านไม่ใช่เป็นเพียงแค่รองแม่ทัพอย่างนั้นหรอกหรือ ฮือ ครอบครัวของข้ามีคนที่ดีกว่าตั้งเยอะ อ่า ข้าก็เคยเห็นผู้บัญชาการแม่ทัพตั้งมากมาย แต่ข้าไม่เคยเห็นใครที่หยิ่งยโสเช่นท่านมาก่อนเลย ทหารมาจับตัวพวกนางทั้งสองคนไว้ซะ หาอะไรกัน เจ้าทั้งสองคนน่ะอยู่ในคำสั่งของข้าซะและทำตามคำสั่งของข้า ข้าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอง จวินม่อเซี่ย ข้าจะไปเทียนหนานในวันนี้ บอกไว้เลยว่าถ้าหากเจ้าบังคับข้าไม่ให้ไปและอยู่ข้างหลัง ข้าสัญญาเลยว่าข้าจะฆ่าตัวตายนะที่ตรงนี้ ข้ากวนชิงฮั่น ข้าจะฆ่าตัวตายต่อหน้าเจ้าเลย เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำมันอย่างนั้นหรือ เชื่อไหมว่าข้ากวนชิงฮั่นผู้นี้เป็นผู้ที่ไม่ลืมบุญคุณ หากเจ้าเดินเข้ามาข้าคงจะทำอะไรไม่ได้ เจ้าคงไม่สนใจชีวิตและความตายของข้าหรอกมั้ง อ่า มันจะไม่เป็นไรถ้าหากทุกอย่างเดินทางไปอย่างราบรื่นเมื่อถึงเทียนฟ้า แต่นางจะทำอะไรกับชีวิตของนางที่น่าสงสารกัน แน่นอนว่าข้าก็จะฆ่าตัวตายด้วยหากเจ้าไม่ปล่อยให้พวกข้าทั้งสองคนไปที่เทียนฟ้า เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าทำอย่างนั้นหรือ ฮึม เอาละเอาละพวกเจ้าชนะแล้ว ทหารนำม้าสองตัวมาให้พวกนาง เราจะเดินทางกันต่อและปล่อยให้พวกนางใช้ม้าในการเดินทาง ไม่พวกเราจะไปนั่งรถม้าตั้งหากเล่า แน่นอนข้าก็เหมือนกัน หานี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ในเมื่อข้าอนุญาตให้เจ้าทั้งสองคนมากับพวกเราแล้ว นั่นมันก็ควรที่จะพอสมควรแล้วไม่ใช่หรอ พวกเจ้ายังไม่พอใจอีกหรืออย่างไร เจ้าคิดว่าเจ้าคาดหวังจะได้นั่งรถม้าไปอย่างสบายอย่างนั้นหรอ นี่พี่สาวชิงฮั่น มานี่เร็วเข้ามาข้างในกัน ข้างในนี้ช่างใหญ่โตและมีที่นอนที่สะดวกสบายจริงๆ เฮ้เฮ้ เฮ้ นี่เจ้านะ ลงมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา ข้าไม่ลง ข้าจะเดินทางไปด้วยรถม้าเท่านั้น หาอะไรกัน เจ้าจะแย่งผู้หญิงกับการนั่งรถม้าอย่างนั้นหรือ นี่นะหรือนายน้อยสามของตระกูลใหญ่โตที่ดีนะ หาอะไรกัน ต่อสู้เพื่อแย่งอย่างนั้นหรือ นี่พวกเจ้าพูดบ้าบออะไรกันนะ มันเป็นพวกเจ้าทั้งสองคนตั้งหากเล่าที่มาขโมยรถม้าที่แสนสะดวกสบายของข้า วันนี้พวกเจ้าทั้งสองคนช่างไร้เหตุผลไร้เหตุผลเสียจริงๆ อ่าพี่สาวชิงฮั่นนี่มันช่างนุ่มนิ่มสะดวกสบายจริงๆอ่ะ อ่านี่มันไม่ดีแล้ว นายน้อยสามเป็นลม เขาได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีเลย